สบายดีจ้าพี่น้อง สาวซุปนี่ทักทายสบายดีพี่น้อง เบิดทุกหมองทุกบอนเบิดสุกูสุคนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ สาวซุปทักทายสบายดีเบิดสุคนนะพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมช่อง สาวสุปนี พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็สิเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเด้อสิพาพี่น้องไปค้นเขา <laughs> ไปค้นเขาสำหรับเขาหน้าปี เขาหน้าปีเป็นเขาดอแล้วก็เขากลาง ที่บ้านเฮามักใส่กันนะคะ ที่ประเทศลาวพี่น้อง อ่า เพราะว่าสาวซุปนี่ก็ใส่เขาใส่เขาอัน ใส่เขาดอเขาดอนี่ก็เกี่ยวไปแล้วนี่ก็เป็นเขากลางพี่น้องจ้า อ่าสำหรับเขาดอนี่ขึ้นเหล่าเรียบร้อยแล้วแล้วสิเป็นเขากลางช่วงนี้ บุกเขากลางเลยเดียวนี่ กะสิแล้วแหล้วพี่น้องอ่ะเพราะว่ามันสิทันอยู่ทันกินแหน่เด้ถ้าเฮาเบิดเขาเบิดหยังเฮาก็ต้องสิทันกิน ยังประมาณสองรถนี่แหละพี่น้องสิพาพี่น้องลงไปลุยไปค้นนำกัน แล้วก็แล้วแล้วก็สิมื้อนี้ก็สิบ่ทันปั้นพี่น้องขนไว้สิก่อนแล้วก็ พี่น้องก็คือสิบ่ได้เมื่อยนำบัดนี้ ก็สิเหลือแต่ของอาของย่าแล้วก็ของน้องชายก็ อ่าสิได้ซอยเพิ่นตามตามไปพี่น้อง แต่ว่าของเฮาแล้วเฮาก็มีแฮงนะพี่น้องเนาะซอยหมู่ยังได้ก็ ยังไคแน่อยู่ อัน ยาย ยายนี่ก็บ่แล้วหน้าซ้ำพี่น้องเอ้ยไข่สองมื้อแหละเมื่อวานนี่ก็ไข่อีแม่ เพราะว่าบุกน้ำลูกหลายเมื่อวานนี่ก็ไข่แตกวานนี่เป็นเพราะว่าอากาศมันลมมันยังแน่พี่น้องช่วงนี้ ที่ประเทศลาวของเฮาก็มีลม สำหรับฝนนี่ก็ บ่มีแล้วพี่น้องมีแต่ลมหนาว ที่นี่ละยายแล้วก็เป็นหอบเหือดขึ้นแล้วก็บ่สำบายพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ได้ออกมาหน้าจักคนน้องตะวันน้องเทพไทยก็ไปโรงเรียนไปโรงเรียนพี่น้อง เทพไทยไปโรงเรียนแล้วก็พ่อใหญ่ก็อยู่เอาลูกเอาหลานก็บ่ได้ออกมา มีแต่สาวโสภณีกับตากล้องสิลง ไปเก็บเขาพี่น้อง เฮ็ดให้มันแล้วมื้อนี้พี่น้องจะซองรถต้องแล้วแล้วแล้วเราก็สิได้ อ่าพักผ่อนมื้ออื่นสิได้ปั่นแล้วก็มาสรุปนำกันว่า อ่าปีนี้เฮาได้ข้าวจักกระสอบสิถึงร้อยบ่พี่น้องหรือว่าสิได้ร้อยกว่าสินะ จังใดก็เอากำลังแรงใจสู่ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อซอยสาวสุปราณีแน่ช่วงนี้ก็บ่ค่อยสิได้ออกร้องรำทำเพลงพี่น้องค่ะแต่ก็เร่งเร่งใส่งานเพราะว่าเดือนนี้มันสิมีงานอะไรพี่น้องค่ะเป็นเป็นขึ้นบ้านขึ้นหยังเนาะมันสิเป็นเดือนสิบสองแล้วพี่น้องเดือนสิบสองลาว <coughs> สาวสุปราณีก็เร่งใส่งานอยู่นี่เพราะว่าสิได้ออกงานเมื่อวันที่สิบสี่นี่ก็สิออกงานแล้วแล้วก็วันที่สิบสามพี่น้องงานของสาวสุปราณีก็จองไว้ตั้งแต่สองเดือนสองสามเดือนที่แล้วจองไว้วันที่สิบสามกับมื้อวันที่สี่นี่ไปนำกับซุมเบาเตี้ยพี่น้องอ่ะไปบ่เว้าหลายแย่ห่างมันสินานแล้วพี่น้องไปค้นเขานำกันเลยกำลังทำการค้นอีกจ้ะพี่น้องวันนี้คงจะเป็นวันสุดท้ายแล้วรถคันแรกค่ะเที่ยวแรกพี่น้องเต็มรถพ้นมื้อนี้ประมาณสองสองรถนะสี่เบิร์ดพี่น้องเหลืออีกข้าวเจ้าเหลืออีกข้าวเจ้าถ้าแล้วมื้อนี้ก็แล้วเรียบร้อยนะสาวสุปราณีเรียบร้อยค่ะเอาเอาลูกหลานแม่บ่ไปโอ้ยหนักเติบผู้เที่ยวแรกค่ะพี่น้องเที่ยวแรกเหลือข้าวเจ้าบัดนี้ยังข้าวเจ้าสามไห่เดี๋ยวอันนั้นทอนตัวนี้แล้วแล้วก็มาเอาข้าวเจ้าอีกสามไห่ก็สิรอแต่ปั่นพี่น้องค่ะโอ้โอ้ลูกหลานแม่คำแพงโอ้ยเมื่อยน้ำเด้มื้อนี้หันบ่ปั่นมื้อนี้เมื่อยพี่น้องเก็บเก็บทอนไว้มื้อนี้อากาศวันนี้ก็เป็นลมบรรยากาศลมๆพี่น้องลมๆแต่ว่าเมฆเมฆค่อนข้างบ่มีวันนี้บ่คือเมื่อวานนี้เมฆหลายนะท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องมันบ่มีเมฆจ้ามื้อนี้ไม่มีเมฆค่ะเอาเฒ่าเอาอย่ามันเหี่ยนะเฒ่าเอ้ยเอาไปคนเฮากับคนขึ้นใส่ลานไว้พี่น้องกองไว้มื้ออื่นก็เตรียมโตปั่นแต่เช้ามื้ออื่นนี่โทรบอกรถเขาเจ้ามาปั่นมาสีแล้วโอ้ลูกหลานแม่โอ้ยอืมไปเฒ่าไปผู้เพิ่นขับรถน่ะก็เมื่อยเมื่อยเพิ่นน่ะเมื่อเช้าเลยติดอีกสี่ห้าบาทหกบาทเจ้าว่าจะเป็นสิบผู้บ่จักเช้านี่กะรถเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยบ่เมื่อยก็สร้างกว่าติดรถบ่ได้คือใจสิขาดนี่แหละติดรถบ่ได้ กว่าสิได้เช้านี้ก็ได้ สิตายไป ว่ารถมันเก่าแล้ว รถคันนี้สิบกว่าปีแล้วพี่น้อง รถไถคันนี้สิบกว่าปีแล้วใช้งานมา อ่า ซ้ำสิกินซุมเจ้าเอ้ยบัดนี้ หน้าข้างๆกะหน้าซุมบ่าวทันก็มาเกี่ยวแล้ว จ้างคนงานเกี่ยว เขาเจ้าก็จ้างคนงานเกี่ยวพี่น้อง นี่ นานา สาวจิ๋วก็จักแล้วหรือบ่แล้ว สาวสุมีแล้วแล้วบัดนี้ อีกรถหนึ่งก็คือสิคนแล้วเรียบร้อยก็มีแต่มื้ออื่นปั่นแล้วก็ซอยน้อง นี่เด้ นาน้องอบยังบ่ทันแล้ว สามไร่นาน้องทรายมื้อนี้เมื่อปั่นนาเพิ่น กี่ว่าสิมาเกี่ยวหั้นแหละ แล้วเจ้าของก็ยังอะปื้อบัดนี้นะยังน้องดาวน้องดาว ยังอาแต่ได้ไปซอยอาซอยย่าอีก ในรถแรกว่านี่ ก็มืดแต่ละพี่น้องคะ อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าพี่น้องได้รถหนึ่ง เสร็จสมบูรณ์ค่ะพี่น้องป้องปายจ๋า เบิดแล้วจ้าข้าวหน้าสาวสุนีเบิดแล้วบาดนี้ รถสุดท้ายค่ะเป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้าสองไฮสามไฮน้อยพี่น้องข้าวเจ้าสามไฮนี่กันไปนี่ สิได้เท่าใดเนาะสามไฮนี่เนาะ พอได้ให้ยายกิน นี่รถหนึ่งก็จะสิได้เท่าใดได้บ่สองสามสอบได้สามสอบนี่บ่จัก <laughs> สามสอบสี่สอบผ้าหมานก็จะได้สี่กระสอบ ปกติถ้าเป็นข้าวเหนียวมันก็สิได้อยู่ห้าหกสอบเจ็ดสอบท่านะถ้าว่าเม็ดมันหลายๆ อันนี้เราก็ไล่เฟืองมันเยอะ เม็ดมันจะห่างข้าวเจ้า ได้อยู่ประมาณสามสอบนี่บ่จัก สามหรือสี่นี่แหละ แต่ที่แน่ๆน่ะ ต้องได้กว่าสองสอบ <laughs> ไป ทำแล้วค่ะวันนี้ เห็นบ่โคตรโพดเนาะพี่น้อง ยังไงก็ต้องเสร็จ วันนี้เทพไทยก็ไปส่งไปโรงเรียน คุณยายก็ไข้พี่น้องเอ้ย คุณแม่น่ะ เป็นทั้งเหือดเป็นทั้งไข้ บุกเวียกนำลูกหลาย เมื่อวานนี่ก็ไข้ไข้แต่เมื่อวานนี่บ่ได้ลงเฮ็ดเวียก โอ้โอ้ขึ้นขึ้นอ้าต่ำเมื่อวานนี่ก็จนบ่ได้เฮ็ดเวียกนำไข้วานนี่ก็สองมื้อนี้แหละคุณแม่ไข้บุกนำลูกหลาย เหือดขึ้น แล้วก็ไข้พิษเหือดนั่นแหละ ถ้าอากาศมันลมมันหยังเด้ อากาศแปรปรวน ลมหนาวเข้ามาแล้วเอาโดดแล้วเหือดนี่ โอ้ยลูกโอ้ยทำบายเที่ยวที่สอง เสร็จสมบูรณ์ค่ะพี่น้องวันนี้ นี่เหลือแต่รอปั่นบาดนี่ไปมันเป็นแบบอึ่งครึงอยู่วะคือบ่ลมปานใดขนแล้วจีนะเรียบร้อยพี่น้อง ได้สองรถเต็มเต็มพี่น้องจ้าขนกองเขาป้านี่ข้าวเจ้าพี่น้องในรถนี่เที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายเฮาก็ใส่อัน อ่า ใส่รถไว้โฟกองเขาใหญ่ <laughs> แต่บางจากเราเฮ็ดหยังอยู่นะหันเพียงเพลงเพิ่นก็บ่ได้ปาได้ตู้เพลงเพิ่นพู้โอเคละค่ะพี่น้องรอบัดนี้แล้วเรียบร้อยข้าวหน้าปีสาวสุปเสร็จเรียบร้อยข้าวหน้าปีของเฮาเสร็จเรียบร้อยพี่น้องกองบักใหญ่ทีนี้ก็รอแต่รถมาปั่นพี่น้องคะรถมาปั่น มาลุ้นนำกันเลยมื้ออื่นนี่แหละสิได้ปั่นมื้ออื่นสิปั่นมื้อนี้เมื่อยพี่น้องขนมาไว้แล้วมันก็เมื่อยแล้วเนาะพี่น้องเฮ้ยมื้ออื่นเราจะมาปั่นมาลุ้นนำกันว่าสิได้จักกระสอบพี่น้องกองใหญ่ๆนี่นี่ไปสิพาเขาเบิ่งใกล้ๆ อันนี้สิเป็นข้าวเจ้าพี่น้อง ขนขึ้นมาไว้แล้วเมื่อกี้นี่ อืม เบิ่งดูพี่น้องค่ะ นี่ จนเพียงอัน อันน่ะ กองเขาใหญ่ ไหนก็สิได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเพราะมันเป็นเฟือง เก็บ เก็บเข่าบ่เก็บขี้เฟือง กวาดเก็บขี้เฟืองก็ได้ก็กวาดลงพุ่นจ้ะ บ่กวาดบ่สิปั่นใส่ทางนี่เอาเนาะ ปั่นใส่กับเรือได้นี่นะล้นนั่น ของบ่าวห้ำอีก บ่าวห้ำก็ให้เธอแก่มาไว้พี่แหละ เนี่ยเป่งเขาโลด บ่ได้ บ่ขึ้นเหล้าบ่ขึ้นนั่นอาหารมันติ เรือบ่ โอเคจ้ะพี่น้อง ถ้ารถมื้ออื่นพอละสาวสุนีก็จะได้จบคลิปสำนี้ซึ่งก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า เป็นกำลังแรงใจพี่น้อง สู้ต่อไป นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตของชาวบ้าน บ้านนอกบ้านนาแล้วหลายได้พี่น้องเอ้ยไผก็ดี โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย